แจ้งว่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อ๋อ
โอ้อันนี้ที่เขารับรองว่าเห็นกำลังไถอยู่ก็เลยรับทำคดีให้ แล้วให้เอาผู้ใหญ่ไปงวดหลังนี่นะก็
หน้าต้องมาด้วย
หัวหน้าก็มาด้วยแล้วก็ให้ตำรวจซึ่งซึ่งน่ะยังไม่ไถน่ะ
มาดูเขา ขนาดซึ่งๆอยู่แต่แท้ ทำไมมันหาว่าเขาทั้งนี้น่ะจะจับ
ตำรวจก็เห็น
เอารถไถไป
แต่
เนี่ย
ยัง
ตำรวจไม่
รถไถนี่
แล้วก็ปล่อยเขา
จ้ะ
เดินอะไรให้เลยดู
มา ไอ้ฝ่ายสืบสวนเลยบอกหาออก ใช่ไหมครับ
แล้วแล้วแล้วใบนี่ฉัน
จ้ะ
ใช้ไม่ได้
ก็ไปทางทางจัง
ยุติธรรม ทำไมจับของกลางไปแล้วทำไมถึงไม่ทำดำเนินเรื่องว่าเขาผิดเขาอะไร
นา นาพี่
มันมันมาหาว่าตอนสมัยพ่อแม่อยู่เนี่ย แม่ก็ยังไม่เสียตอนนี้พ่อมาจนพ่อกระทั่งตายน่ะ
เออเกิด
ผมก็เป็นผู้ใหญ่มาอยู่นี่นะ
จ้า
แล้วทำไมมัน
ไม่ได้อีกนี้ปากคำของแม่น่ะ
เนี่ยไงความเป็นธรรม
นะ
ฮะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่หกสิบสอง
สี่ปีจะหกสิบแล้ว
สอง อ๋อครับ โอ้ครับผมครับ ก็นั่นแหละเออแล้วทีนี้ไอ้ผู้ผู้การว่าไอ้คนนี้อ่ะไอ้นายสลวยเนี่ยมันยังมีคดีอาญาอยู่นะแต่ โอ้ครับ อืมเอ๊ะ ครับ
ฉันจะไปกอ
เขาไอ้เขาบอกว่าไอ้ใน
โอ้ผม
นายสลวยเนี่ยเขาไปอ้างบอกว่าเขาเคยทำกินมาก่อนอย่างนี้เลยเหรอ
ทางถูกผมก็ โอ้โห
เขาอ้างว่าเขาเคยถากถางทำกินตั้งแต่เล็ก
ก็อย่างผมบอกข้างหน้านั่น
ตั้งแต่เล็ก
จ้าตั้งแต่เล็กคันนี้
แหละ มันเป็นไปไม่ได้
ก็เรียกก็ทำด้วยกันอยู่แล้วเนาะ
จ้าแต่เล็กมันก็ทำด้วยกัน
ตั้งแต่อยู่กับพ่อกับแม่เนา
เออ
มันก็ทำกิน
จ้า
ะ
เนาะมันก็ทำทำกิน
นี่จ้าหัวทีนี่ที่เขาไปดูไก่เกลี่ยอันปีที่แล้วนะจ้าแต่ความจริงแล้ว
อืม
นายนายสวยนี่ได้รับการยกมาจากบิดามารดาคือนายเกือนนางท่วมยกให้เมื่อปีพศเท่าไหร่นี่มันก็ออกได้เพียงในสคหนึ่งมีเป็นเพียงสิบแปดไร่
อืม อืม
ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือจากน
แล้วไอ้สสปกเขาออกอันนั้นให้ยัง
สารบัญ ไอ้คันนี้ที่ว่าปัญหาที่ว่าสปกเขาไม่ออกอันนี้ให้เพราะว่ามันเป็นที่เขายังไม่ประกาศเขตประกาศป่านะจ๊ะ นางสน ได้แจ้งการถือครองที่ดินของรัฐใน ในเขตปฏิรูปที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดิน
แบบมีแบบท้องถิ่นอีกสามสี่ราย
จ้ะไม่ใช่เขาเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เป็นอย่างคนละอย่างคนละอย่าง
โดยข้าพเจ้า ดูนะไถปิดทางที่ฉันจะมาไถหวานปิดทางฉันนี่แหละนี่
ที่ของเราใช่ไหม
ก็ของฉันนี่แหละเนี่ยแล้วก็เห็นฉันนี่แหละ เป็นเขตแดนรัฐทูตตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปถ่าย จ้ะ มันจะเป็นรั่วเนี่ยเขตมันไปติดของเขามันของเจ้าของมันจะเป็นรั่ว ว่าไก่มันลงกินเขา อืม ก็ดูว่ารั่วนี่ จะทำเป็นเขตเป็นแดนเป็นรั่วเป็นอะไร